ເກມຫຍັງນ້ອນີ້
อ่ะมักผู้ใด
ເກມສາວນ້ອຍຕົກນ້ຳຫວະ
ผู้สาวค่อยนี่มักต้ม มันกระโดดเลย เออโอ้ยขึ้นอีล่าขึ้นได้ไหม อดเอาสลิปก่อนนะซื้อให้หรอกงานอ่ะ
ອັນນີ້ໂຍນໝາກບານເຂົ້າ ເຂົ້າປ່ອງນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າຖືກເລກທີ່ເຂົາເຈົ້າກຳນົດໄວ້ກໍໄດ້ຂອງລາງວັນໄປຕາມນັ້ນເລີຍ ບາດເທົ່າໃດນີ້ນະ
สามลูกสิบพันกีบ
ສາມລູກສິບພັນ
ທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາກໍຍັງຢູ່ທີ່ງານບຸນອອກພັນສາທ່າວັດຈັນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ແຖວໆບໍລິເວນສວນສາທາລະນະເຈົ້າອະນຸວົງ ຊຶ່ງວ່າບໍລິເວນນີ້ໄດ້ມີແມ່ຄ້າຊາວຂາຍເພິ່ນເອົາສິນຄ້າປະເພດຕ່າງໆມາຂາຍ ແລ້ວກໍມີເກມຫຼິ້ນຕ່າງໆ ບໍ່ວ່າຈະເປັນສັດປຸ້ມເປົ້າ ຄ້ອງຄໍແກ້ວ ຫຼືວ່າໂຍນບ່ວງໃສ່ຄໍເປັດ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ມີຫຼາກຫຼາຍເນາະ ແລະຄລິບນີ້ເຮົາຈະພາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ ເບິ່ງບັນຍາກາດວ່າຊິຄຶກຄື້ນມ່ວນຊື່ນຂະໜາດໃດ ອັນນີ້ແມ່ນບຸນຂອງປະເທດລາວເຮົາແທ້ໆເນາະ ແບບນີ້ເນາະ
สามลูกห้าพันกีบ
ສັ່ນເລີຍ <laughs> ພໍແລ້ວ ເປັດເປັດເປັດ ໂອ້ ແຖວນີ້ມັນເປັນໂຊນ ໂຊນເຄື່ອງຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນມ່ວນເນາະ ແບບສັດປຸ້ມເປົ້າ ຍິງ ຍິງປືນລົມ ຫຼືວ່າຄ້ອງເປັດ ຄ້ອງແກ້ວຫຍັງຕ່າງໆນະ ແຖວນີ້ໝົດເລີຍ ນີ້ບຸນເມືອງລາວເດີ້ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄ່ຳຄືນຂອງວັນທີ ยี่สิบห้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นี่คือม่วนแท้ ຍິງປືນ ຍິງປືນ ຍິງກັນເອົານ້ຳ <laughs> ເຄື່ອງຫຼິ້ນເນາະ ອັນນີ້ມ່ວນ ມ່ວນຂອງແທ້ເດ້ ປືນລົມ ຍິງເອົານ້ຳ ສັດປຸ້ມເປົ້ານີ້ມີຍາວໄປຮອດພຸ້ນ ຖືວ່າຍາວເລີຍ ແຖວນີ້ແມ່ນຫຍັງ ຫຼິ້ນບິງໂກ້ ຢູ່ນີ້ຫຼິ້ນບິງໂກ້ <laughs>
ຖ້າວ່າມີການນັອກເອົາຫຼືວ່າມີຂາເຄີຍເນາະ ຍອມໃຫ້ທ່ານ
ຫຼິ້ນບິງໂກ້ຢູ່ນີ້
ຂອງຢູ່ໃນຮ້ານ ບໍ່ມີການ
ເອົາຜ້າຫົ່ມ
ເນາະ ໃຫ້ເບິດເລີຍເນາະ.
แล้วเพิ่นขอมีแถมน้ำให้เพิ่นอีกหนึ่งตุกอีกเนาะ
แต่ละมื้อคนสิหลายขึ้นตลอดเนาะคนมาจากทุกสารทิศมาถิ่นมาเที่ยวนี่
นอกจากมีแล้วยังมีแถมน้ำอีก
คล้ายๆกับบุญธาตุหลวงหั้นแหละ
อย่างเนาะ สามหมากโก้เด้
คนเริ่มหลายแล้วในวันที่
บ่ได้หลีเนาะใจ
ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแฮ่งสิหลายเนาะ
เจ้าป้าลินมานี่อีหลีเนาะยากอีหลีได้ที่มีสามหมากโก้เนาะค่ะเขามีผู้เดียว
จะหลายแนวนี้ตลอดเลย แถวนี้ก็เป็นโซนเครื่องเล่นคือกันเนาะ เป็นสไลเดอร์ เกมหยังน้อนี่
อ่ะมักผู้ใดผู้สาว
เกมสาวน้อยตกน้ำวะ
ผู้สาวค่อยนี่มักต้มไหน ต้มไหน เออ มื่อสุดสองสุดผู้ใด
โอ้บ่มีบ่มีคนเล่นเนาะ
เอายืนนักซึ้งเลยเอาได้ไหมล่ะโอ้ยผู้สาวเลยโอ้ยจ้ะ
โอ้
เฮ้ย มาเป็นกรรมกับผู้สาวได้โอ้
โอ้สองคนวะ
ย
มีสองคน เกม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 
เอา
สาวมาเลยเนาะไปต้อนรับเพิ่นเลย
อะไรก็จะอายนะพี่นะอยู่ใกล้ๆพี่นะพี่นะพี่นะโอ้ยอยู่ไกลกันหลาย สามน้อยสาว เบียร์บ้านน้ำป๋อง เบียร์ลาวบ้านน้ำป๋องตกสามเพื่อได้ตุ๊กตาตัวหนึ่ง อ่า แมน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 เบียร์เบียร์สามป๋องแรกเอาป๋องหนึ่งตุ๊กตาตัวหนึ่งได้เนาะ
สาวน้อยสาวน้อยตกน้ำ
ได้ได้เนาะ อ่าโอเคเนาะ
ฟังกันเลย เออโอ้ยขึ้นอีล่าขึ้นได้ไหม อดเอาสลิปก่อนนะซื้อให้หรอกงานนะ เอฟบอกว่าซื้อเรื่องเอาสลิป โอ้ยคุมตาเกือบ ตายแล้วป้า เอาเลือกเอาปองหนึ่ง
โอ้แบน
เอาคนละจิบสองจิบเอาละ
แบนใส่นะ
เอา เห็ดเลยบัวโอ้ดึงแหงมาเด้อดึงแหงเด้อ
ปลาเป้า ปลาเป้าสาวน้อยตกน้ำ โอ้เขาเจ้าเตรียมตกแล้วนะ
เอาพี่ไปให้เพิ่นเลยเนาะ เห็นใจเพิ่นแน่ไปก็เห็นใจเพิ่นเพิ่นมีเวียกเนาะเพิ่นมาช่วยช่วย
อ้าวเบิดแล้ววะ
ช่วยกัน
<laughs> เกมปลาเป้าสาวน้อยตกน้ำ <laughs> ตกบาทหนึ่ง คำย่ำหนาวบยตลิดในเกมนี้เนาะ
ได้แก่สาวตุ้มเนาะเบอร์โทรศัพท์ห้าหกสี่สองแปดเก้าเนาะของท้ายเด้อ
มุ้ยคนมุ้ยคนสัตว์เลยลูกมุ้ยคนหลินละ
เฮ็ด จักหน่อยก็ได้ เออดึกเลย นี่นี่ตกบาทหนึ่งได้ไปนี่ได้เบียร์บาทละป่อง เออ นี่ซื้อเรียกแล้วแน่ ซื้อเรียกแล้วแน่เราซื้อแบบเรียกแล้วแน่
ว่า โซนเครื่องหลินนี่หลาย หลายขนาดเลยใหญ่พอ
เอาตั้งใจเนาะ
สัตว์ปุ่มเป้า สัตว์ปุ่มเป้าในหญ้าไปหอบพุ่นเลย
เอาหนึ่งโมงห้าพันกินนะ
มาหนึ่ง เออบ่ให้ปัก
อ๋ออยู่นี่คนหลายแท้
ตกลง อ่าเหรอ เอ้ยสมมติซื้อไปละ เออแม่ละบ่วงหนึ่งห้าพันกีบไอ้สาวพันได้ห้าบ่วงเนาะ เออ ติดต่อไอ้เด้อ เออ เอาเบื้องนี้ได้ไหมกันไหม เออหนึ่งดอกได้หนึ่งตัวหนึ่งดอกสิบพันกีบนะสัตว์บ่ปักบ่เสียไปเลยเบา เออลูกหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
โอ้
เนาะ
โซนสัตว์ปุ่มเป้าโซนเครื่องเล่นนี่
ตุ๊กตาไปจับไปเก่าเนาะ เออดอกหนึ่งได้ตัวหนึ่งเลย
บักยาวๆเลย แม่นเป็นหลักหนึ่งแล้ววะนี่ <laughs> เรายังบ่ทันได้ไปเลาะโซนนั้นแคมทางได้นี่นะ เส้นขึ้นเส้นลองหั่น ยังบ่ทันฮอดจุดนั้นเนาะนี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวตกตรงเดียวปั๊บจะได้รีตัวหนึ่งตุ๊กตา
คลิปนี้ก็สิได้พาเบิ่งจุดนี้ก่อนนี่แหละ
มันไม่ได้มีอย่างไรเนาะใช้ความแม่นเนาะเนาะเออความสามารถเขาเองเด้อ เออ นี่แม่นๆได้ป้องเดียวแล้วโยนรถบริยากเด้อเออ เอาลิ้นเบิ้งเนาะบริเบิ้งบ่ฮู้เนาะสิพันกีบตุ๊กตาตัวหนึงเด้อ
โซนสัตว์ปุ่มเป้าหลายแท้เนาะ โซนสัตว์ปุ่มเป้าบักยาวๆเนาะ <laughs> เออ กระแล่มแบบเก่าก็ยังมีอยู่นี่ อันนี้ไม้เท่าไหร่ ไม้หนึ่งสามพัน เมื่อกี้เคยกินบ่
เคย
เคย
น้อยสมัยแม่พุ่นได้
เออ
ต้นใหญ่ก็เคย ก็สมัยแม่ไม่ทันละกีบ
สักลายเหรอ ติดลายติดลาย เหมือนสักลาย ติดลายนะ บ่แม่นสักลาย ร้านขายน้ำนี่ก็มีให้เห็นเป็นระยะระยะเลย ขายน้ำมะเกียง โอ้ว่าคนบ่หลายมื้อนี้บ่ให้ว่าเด้อ เข้ามาในในเท่าใดแฮ่งหลายปานนั้นแหละ
เข้าไปเลยนี่เป็นเนี้ยเข้าไปเลยโอ้
อาจารย์น้อย อาจารย์น้อยเอ้ย โอ้ผมไม่ได้ยินเห็นป่ะเฮ้ยหัวหน้าจอยหัวหน้าจอยมาหาป่ะเห็นบ่ เออ เออ มาเอามาแม่เด้อ
มาฮอดโซนขายเสื้อผ้าบัดนี้ ฮอดบ่อนขายเสื้อผ้าเลยเด้อบัดนี้ เลือกเลย โอ้มีเสียงเพลงฮิตอีก สาวแหล่บ้านนา อ่ามาหน่อยมาย่างหลิ้นก็มี เดี๋ยวถ้าเขาเจ้าเลือกเสื้อผ้าก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ อ่ามื้อนี้นะ คิดว่าคนมาน้อยเฮียง เข้ามาในเนี่ยคนหลายนะ เรายังบ่ทันได้ไปเส้นทางอันใดเส้นทางอันที่ว่าเขาเจ้า มีร้านขายเครื่องใหญ่ๆหั้นน่ะ อันนี้คือ อันนี้คือด้านในอะ เป็นไดพิงกี้ได้หยังได้ละ
ยังบ่ได้หยัง
ยังบ่ได้ สิเอาหยังอยู่บ่
ว่าจะลองซื้ออ่า กระโปรงแบบเป็นทรงแซมเนาะ กำลังซอกเบิ่งอยู่
อืม
อืมว่าว่าเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อตอนนั้นน่ะ
อืม
อันเด้
สี่สิบห้าพันนะ ขายเสื้อผ้าเนาะนี่นะ
งามได้ตัวนั้นน่ะ
บอมยูบอมยูบอมยู <laughs> อ้าว ชื่อก็บ่ได้วะ เอาท่านผู้ชมเฮามาพ้อ อ่ายูทูบเบอร์ชื่อดังจากเมืองลองซาน <laughs> น้องน้องแฝดบอมยูแม่น
มาเลาะลิ้นบุญวะ
คนหลายเนาะเอ้ยบอมอยู่
อันนี้พิงกี้ เออถ่ายรูปกับเอิ้นเอื้อยบอมยูด้วย
สบายดี
<laughs> พิงกี้พิงกี้ยืนถ่ายรูปกับเอื้อยดู เออ มามาหลอกกับ
สูง เขายังเป็นน้องอยู่เออ
<laughs> พิงพิงกี้คือสูงกว่าเอื้อย โอ้พิงกี้มาอยู่เวียงน่ะสูงเนาะ มาโดนแล้ววะ
ฮะ
มาโดนละ
โดยมาโดนแล้วกำลังกลับแล้วหากมาวันนี้
มาโดนเติบคือกัน เป็นชั่วโมงละ
ย่างกับบ่ทั่ว
ละ
เทื่อหลายแฮง
เออ ยังบ่ทันฮอดพู้นซ้ำ
หากันย่างแต่นั้นมานี่แล้วก็เมื่อยแล้วสิกลับแล้ว
เออ
มื้อเดียวนึงเวลาไปไวขนาดเนาะหรือว่าเขาเลือกหลายเนาะ
<laughs> ซุมข้อยละมาแต่ทางนั้น <laughs> เออ ผู้ใดบอมผู้ใดอยู่ อันนั้นบอมอยู่
กำลังเลือก
เจ้าอยู่บ่
โดย
<laughs> จื่อบ่ได้ <laughs> โดนๆพ้อเทื่อหนึ่ง เออมาซื้อเครื่องบ่
เดี๋ยวก็จื้อ แม่
เออ เลือกไหมเลือก เลือกไหม
อันนี้บ่มักลูกจะมักตัวอยู่ใน
เข้าไปเลือกเบิ่ง <laughs>
สบายดี
สบายดี
มาโดนแล้วหวะ
ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เออ
เออ ทางนี้เราสิกลับแล้วทางนี้โดย
ซื้อส่งบ่ อันนี้ยูทูบเบอร์แฟดบอมยูเด้อท่านผู้ชม
โดย
<laughs> เพิ่นก็มาเที่ยวงานบุญช่วงเฮือคือกัน
แม่น
<laughs> มาอยู่เวียง
ได้สองได้ปีปลายแล้ว
เออ เป็นสาวเวียงจันทน์แหละได้บ่แม่นสาวลองซานได้
อายุลองซานก็เป็นสาวลองซานคือเก่า
เออ กลับไปกลับมาเนาะ
แม่น
เออ งามอยู่เดะ เลือกไหมจักโตเลือกไหม
ลูกบ่มักคัดขา
เพียงแต่สห้าพันกีบเริ่มต้นเพียงสห้าพันกีบเท่านั้นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องป้องปายพี่ป้าน้าอาน้าบ่าวน้าสาวสาวแล่บ้านนาเข้ามาจับมาจองเอาสิ่งของสินค้า
อ่าวันที่ยี่สิบห้าท่านผู้ชมวันที่ยี่สิบห้า หลายเนาะถือว่าคนมาหลายเดะนี่
เงินสห้าพันกีบของพ่อแม่ ไม่ไม่แต่ขายเลยย้อนอย่างย้อนพวกเราอยากให้พี่น้องว่าเงินกีบสห้าพันกีบนี่ซื้ออย่างใดแดแน่นอนราคาเริ่มต้น ราคาเริ่มต้นสห้าพันกีบทางห้างของพวกเราสามารถให้ทางจับจองเครื่องของที่ทันสมัยนำเข้ามาใหม่ๆแต่พวกเขาขายเล่ขายเล่ ขายเล่แต่ว่าขายออกขายให้บรรดาท่านถ้ามีเงินน้อยก็ซื้อได้ถ้ามีเงินหลายก็ซื้อดี ซื้อไปแล้วนุ่งไปแล้วก็หั่งลีเป็นดีสีสุข
ไปถ่ายรูปไปไปถ่ายรูปไป ไปถ่ายรูปไหมพี่ ไปถ่ายรูปไหม
ขายแล้วสินค้าเข้าใหม่ทุกตัวราคาเริ่มต้นเพียงสองห้าพันกีบ
ไปไปไปถ่ายรูปไหม อิหยังอันนี้
สามารถเป็นเจ้าของสินค้า
ห่วย <laughs> พนักงานมาเข้าอันนี้บ่ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปมาเข้าไปเลย
เริ่ม ห้าพันกีบเท่านั้นเชิญท่าน
เข้าไปเลย บี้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 มาอยู่ใกล้ๆไหม
ผู้มาจับมาจองเอาเครื่องของสินค้าทางห้างของเราที่นำเข้ามาใหม่ๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่สห้าพันกีบเริ่มต้นเพียงสห้าพันกีบเท่านั้นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องป้องปายพี่ป้าน้าบ่าวน้าสาวสาวแล่บ้านนาเข้ามาจับมาจองเอาสิ่งของสินค้าเงินสห้าพันกีบของพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนั้นเริ่มต้น
พิงกี้ เออ มายืนทางหน้าไหม ปิดหน้ามาปิดหน้ามา ปิดหน้ามาไหม หันหน้ามา โอเคได้แล้ว ได้แล้ว
สามารถเข้ามาซื้อเครื่อง ขายเลยแล้วก็สินค้านำเข้าใหม่ทุกตัวราคาเริ่มต้นเพียง
ต้นเพียงเศร้าห้าพันกีบ
ตัวไหนตัวไหน
ขายเลยแล้วสินค้านำเข้าใหม่
เอา
แนวใดก็ย่าค่อยมักจะเป็นชุดโลดเลยนะเจ้าเข้าใจบ่
ราคาเริ่มต้นเพียงเศร้าห้าพันกีบ
เข้าใจอยู่
ขายแล้วสินค้านำเข้าใหม่ทุกตัวราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้าพันกีบ ยี่สิบห้าพันกีบท่านสามารถ
Following uh,